อยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่าผมทำเสียงชาร์จแบต iPhone ให้เป็นเสียงเหล่านี้ได้อย่างไร หลายคนอาจเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับและคงกำลังหาวิธีทำอยู่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะสอนวิธีเปลี่ยนเสียงชาร์จ iPhone ให้เป็นเสียงที่คุณต้องการได้ในไม่กี่นาที แต่ก่อนอื่นนะครับขอบอกก่อนว่าวิธีนี้ทำได้เฉพาะกับอุปกรณ์ที่อัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS14 เท่านั้นนะครับ ซึ่งรวมถึง iPhone และ iPad ด้วยป่ะไปดูวิธีกัน ขั้นตอนแรกนะผมอยากให้คุณเตรียมไฟล์เสียงมาเก็บไว้ใน iCloud หรือว่าแอปไฟล์ก่อนเลย โดยขอแนะนำว่าความยาวไม่ควรเกิน 7 วินาทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเสียงยาวเกินไป อาจจะทำให้ไม่ได้ผล ได้ไฟล์เสียงนะก็คลิกปุ่มแชร์และตามด้วยคัดลอกไฟล์ จากนั้นให้เข้าไปที่แอปคำสั่งลัด กดปุ่มเครื่องหมายบวก และเลือกสร้างการทำงานอัตโนมัติ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเห็นเมนูที่ชาร์จ เข้ามาคุณสามารถเลือกได้ว่าจะใส่เสียงตอนที่ชาร์จแบตอยู่ หรือว่าใส่เสียงตอนถอดสายชาร์จแบตได้ พอเลือกได้ก็ให้กดเพิ่มการทำงาน จากนั้นกดค้นหาคำสั่งเข้ารหัสเบส64 และกดเพิ่มคำสั่ง ได้คำสั่งให้คลิกที่ข้อมูลเข้าและเลือกคลิปบอร์ด กดเพิ่มบวกและหาคำสั่งคัดลอกไปยังคลิปบอร์ด ได้คำสั่งมาก็กดปุ่ม play ที่ด้านล่าง เราจะได้เนื้อหาโค้ดที่แปลงเสียงจากที่เราคัดลอกไว้ตอนต้นนั่นเองครับ จากนั้นเลื่อนลงมาหาปุ่มแชร์และคัดลอกโค้ดทั้งหมดเอาไว้ และออกมาที่หน้าคำสั่งเพิ่มคำสั่งอีกตัวก็คือข้อความ กดวางข้อความโค้ดที่คัดลอกไว้ในช่องข้อความ และเพิ่มคำสั่งเข้ารหัสเบส64 อีก1ตัว โดยครั้งนี้ให้กดเปลี่ยนแถบสีที่เป็นข้อความให้กลายเป็นการถอดรหัสเบส64 แทน เรียบร้อยแล้วก็ให้กดเพิ่มคำสั่งอีกตัวคือเล่นเสียง จากนั้นกดปุ่ม play นะเพื่อทดสอบเสียงให้ได้ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้
อ้าวอ้าว ไอ้สัส
นี่ก็คือสำเร็จแล้วครับ ถ้าไม่สำเร็จผมแนะนำให้โละใหม่หมดและทำอีกรอบหนึ่ง เผื่อว่าเสียงที่คุณใช้อาจจะยาวเกินไป หรือว่าคุณอาจจะทำผิดขั้นตอน หลังจากแก้ไขเรียบร้อยและทำได้แบบนี้ ก็ให้กดปุ่มถัดไปและเลื่อนลงมาปิดตัวเลือก ถามก่อนสั่งการทำงานออก เพื่อให้มันทำงานเลยไม่อย่างนั้นแอปจะถามเพื่อเล่นเสียงทุกครั้งที่คุณเสียบชาร์จครับ เสร็จแล้วคุณก็ได้ชุดคำสั่งมา1อันนะครับ ทีนี้ก็ไปลองเสียงชาร์จแบตสุดคูลบน iPhone กันครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น noti มาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันขึ้นมานะครับ คุณก็สามารถปิดได้เหมือนกันครับ โดยเข้าไปที่เมนูเวลาหน้าจอ กดเลือกดูกิจกรรม เสร็จแล้วเลื่อนไปหาที่คำสั่งลัดและปิดการแจ้งเตือน เท่านี้การแจ้งเตือนก็จะหายไปเหมือนเราชาร์จแบตปกติแล้วครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะครับ นอกจากที่เราจะเอาเสียงมาใส่เองได้แล้ว คุณยังสามารถเปลี่ยนเสียงเป็นคำพูดของ Siri ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการทำงานก็ง่ายมากแค่ทำตามเช่นเดิม แต่เปลี่ยนชุดคำสั่งนิดหน่อย โดยให้เพิ่มแค่คำสั่งอ่านออกเสียง เสร็จแล้วคลิกที่แถบข้อความ พิมพ์คำอะไรก็ได้ให้ Siri พูดครับตั้งหนึ่งประโยค หลังจากนั้นนะหากกดแสดงเพิ่มเติมก็จะมีให้ปรับแต่งเสียงได้ด้วยนะ เรียบร้อยนะฮะก็ใช้กดถัดไป ติ๊กเลือกถามก่อนสั่งทำงานออกเช่นเดิม แค่นี้นะครับคุณก็จะได้เสียงของ Siri มาเป็นเสียงชาร์จแบตตามคำพูดที่เราเขียนลงไปแล้วครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายๆนิดเดียวเปลี่ยนเสียงชาร์จ iPhone ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะฮะสนุกกับการเปลี่ยนเสียงชาร์จ ลองเอาไปทำอวดเพื่อนเล่นๆกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้เราเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนครับ